เกร็ดความรู้ เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการติดเชื้อ covid-19 จากการให้บริการ ขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้หรือไม่ ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ให้บริการสาธารณสุข ที่ได้รับความเสียหายจากการให้บริการสาธารณสุข พุทธศักราช 2561 กรณีเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการติดเชื้อจากการให้บริการ สามารถยื่นขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน ต้องยื่นคำร้องภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ได้รับความเสียหายเท่านั้น เจ้าหน้าที่สังกัดกรมไหน ยื่นขอรับเงินช่วยเหลือได้ที่กรมต้นสังกัด หากมีข้อสงสัย สอบถามได้ที่ 02 590 1416 กองบริหารทรัพยากรบุคคล สำนักงานปลัด กระทรวงสาธารณสุข